ใครกินหมูบ้างหมูเขาทำยังไงหมู
หมูเขาเอามาจากไหน
เชือด
เชือดยังไงอะลูก
เชือดต่อหน้าเชือดต่อหน้าอย่างนี้เลย
เชือดตรงไหนตรงไหน
ตรงหน้าบ้านบ้าน
แล้วเด็กๆต้องหลบไหม
เห็นไหม
โอ้โห
ก็คือจริงๆอะนอนกันตรงนั้นอะ
นี่เป็นช่องเผาไปแล้วนี่ไงเอเดนเหรอ
เอเดน
แล้วไม่กลัวเหรอลูก
กลัวไหมลูก
ไม่
เขาให้ใครเป็นคนเชือดผู้ใหญ่หรือเปล่า
จะกลัวทำไมมันตายไปแล้ว
ให้เด็กเชือดด้วย
เขาจะให้เด็กเป็นคนเชือด ไก่
ไก่อ่ะเขาเอาไปอันนั้นน่ะ
เชือดหมูสองตัว
เออหักขาให้เด็กหักขา
แล้วหักอะไร
หักคอ
เวลาฆ่าอะไรอย่างเงี้ยเขาเขาให้เด็กทำอะครับ
ทำไมอ่ะ
มันเป็นเหมือนพิธี
เออใช่มันใช่ครับ
เป็นพิธีกรรมอย่างหนึ่งของเขา
อารมณ์ประมาณนั้น
ฝึกเด็กเพราะว่าเป็นรุ่นถัดไปในการแบบขึ้นมา
เชือดหมูไปสองตัว
เชือดหมูสองตัว
ครับ
ตัวเล็กตัวใหญ่
ตอนแรกดีใจมากแล้วหูยได้กินโปรตีนได้กินหมูกันแล้วอร่อยแน่เขาต้มน้ำเปล่ากินกันครับจบเลย
ท่านผู้ชมทราบไหมครับว่าจากข้อมูลของกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาประเทศไทยของเรามีจำนวนผู้สูงอายุ สิบสอง ล้านคนฮะในแต่ละปีนั้นจะพบอุบัติเหตุผู้สูงอายุหกล้มถึง สาม ล้านคนและหนึ่งในสาเหตุหลักที่ทำให้ผู้สูงอายุหกล้มก็คือพื้นเปียกหรือพื้นที่ลื่นนั่นเองครับวันนี้ครับท่านผู้ชมผมมีตัวช่วยดีๆมาแนะนำนั่นก็คือ มิสเตอร์ Safe Ultra ครับนวัตกรรมเคลือบพื้นกันลื่นที่ป้องกันพื้นลื่นได้ทุกพื้นผิวสัมผัสนุ่มไม่บาดเท้าปลอดภัยต่อคนและสัตว์เลี้ยงไม่ทำลายพื้นผิวและร่องยาแนวเพราะว่าไม่ได้มีส่วนผสมของสารเคมีกัดกร่อนช่วยป้องกันตะไคร่ราดำและแบคทีเรียอีกต่างหากครับ ที่สำคัญก็คือเคลือบพื้นผิวได้นานถึงหนึ่งปีจากการเคลือบเพียงครั้งเดียวใช้งานง่ายๆครับเพียงแค่บีบ มิสเตอร์ Safe Ultra ลงบนพื้นใช้ลูกกลิ้งถูไปมาให้ทั่วปล่อยทิ้งไว้ แปดถึงสิบสอง ชั่วโมงก็ใช้งานได้เลยนะครับสะดวกมากๆครับแล้วในวันนี้เรามีโปรโมชั่นสุดพิเศษสำหรับท่านผู้ชมที่กำลังชมรายการตีสิบเดย์ของเราอยู่นั่นก็คือ มิสเตอร์ Safe Ultra ชุดนี้ราคาปกติเราขาย สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด บาท โปรโมชั่นพิเศษวันนี้เราขาย สองพันสี่ร้อย บาทแต่แถมอีกหนึ่งชุด เอาไปสองชุดแปลว่าชุดหนึ่งเหลือแค่ หนึ่งพันสองร้อย ถูกมากครับถ้าสนใจก็ลงทะเบียนรับสิทธิพิเศษโดยการกดดอกจันเจ็ดหกสี่ดอกจันสี่ห้าดอกจันหนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกและก็รอรับสายจากระบบอัตโนมัติเพื่อแจ้งชื่อและที่อยู่เพื่อรอรับสินค้าพร้อมเก็บเงินปลายทาง
ซึ่งคุณก็จะได้ยินเสียงผมวิทวัจน์สุนทรวิเนศที่จะเป็นผู้รับสายเองครับเสียงจะเป็นประมาณนี้แหละฮะคุยกันง่ายๆเลยครับ
หรือจะสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ at มิสเตอร์ Safe ได้เลยนะครับ โปรอีกครั้งหนึ่งลงทะเบียนรับสิทธิพิเศษโดยกดดอกจันเจ็ดหกสี่ดอกจันสี่ห้าดอกจันหนึ่งศูนย์กดสี่เหลี่ยมและกดโทรออกครับและก็รอรับสายจากระบบอัตโนมัติ
ซึ่งคุณก็จะได้ยินเสียงผมวิทวัจน์สุนทรวิเนศที่จะเป็นผู้รับสายเองครับเสียงจะเป็นประมาณนี้แหละฮะคุยกันง่ายๆเลยครับ
อย่ารอช้านะครับเพิ่มความปลอดภัยบนพื้นได้ง่ายๆด้วย มิสเตอร์ Safe Ultra ครับ อ้าว
ไม่ปิ้ง
ดูดู
เขาเอาหมูเนี่ยค่ะไปต้ม
หั่นหั่นหั่นแล้วก็ตั้งน้ำเปล่า เอาหมูใส่เข้าไป จบเลยครับ
กินเลย
ใช่
น้ำจงน้ำจิ้ม
ให้แค่มันสุก
กลิ่นแบบ
ถ้าเราได้กินเนื้อสัตว์มื้อไหนแปลว่ามื้อนั้นเป็นมื้อที่พิเศษมากเพราะส่วนมากเขาจะกินเนื้อสัตว์กันเฉพาะช่วงที่เขามีพิธีที่แบบขึ้นบ้านใหม่พิธีรับขวัญพิธีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะแสดงว่าวันนั้นเราโชคดีมาก
อันนี้เราก็โชคดีครับเพราะว่า ตะกี้เห็นทางบันไดขึ้นไหมฮะที่เป็นไม้หนึ่งท่อนนะครับ คือเขาอะเปลี่ยน
เขาเปลี่ยน
เขาเปลี่ยนอันนั้นใช่ไหมลูกเขาเปลี่ยนอันนั้นเพราะว่าเราจะไปเราหลายคนเดี๋ยวมันหักเดี๋ยวมันอะไรอย่างเงี้ยคือการเปลี่ยนท่อนไม้ท่อนนั้นหนึ่งท่อนเนี่ยทำพิธีสองวันเต็มๆยี่สิบสี่ชั่วโมงเงี้ยครับ
แล้วจริงแล้วเขาทำอย่างนี้ด้วยทั้งคืนเลย
ทำยังไงอันไหน
อย่างเงี้ย เขาเต้นทั้งคืนเราไม่ได้หลับทั้งคืน
นี่นี่นี่ เขาก็ทืบกระทืบแล้ว นึกสภาพบ้านไม้อะครับที่ไม่มีตะปูอะมันก็กระดอกกระแดกอยู่แล้วใช่ไหม
แล้วก็มีผีเข้า
ผีเข้า
เออผีเข้าด้วย
เข้าเอ๊ะเข้าใครอะเข้าคิน
เข้าคนที่อยู่ในนั้นเนี่ยแหละ
ก็นั่นแหละวันแรกที่เราไปนึกสภาพเดินทางอย่างนั้นนะฮะ ตีหนึ่งตีสองอะ
วันแรก
นอนนอน
ให้ให้เดินนะ
คือลำพังก็นอนยากอยู่แล้วอะ
เหตุผล
จุดเริ่มต้นของการที่พาเด็กๆไปเข้าป่าไปชนเผ่า ไปทำอะไรอย่างเงี้ย
คือจริงๆมันก็เป็นการเก็บเลเวลก่อนมันเราเริ่มจากง่ายๆสักพักหนึ่งเลเวลเขาสูงขึ้นก็ค่อยๆขยับแต่ความตั้งใจแรกเลยจริงๆคืออยากให้เขาได้ไปเห็นอะไรหลายๆอย่างที่โลกนี้มันกว้างมากอยากให้เขาเห็นว่าชีวิตของคนทุกคนนะมันไม่ได้เหมือนกันมันมีความหลากหลายมากๆในโลกนี้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้แค่เห็นอย่างเดียวแต่อยากให้เขาได้สัมผัสด้วย
เพราะนี่เปิด YouTube
อ่าเนี่ยไอ้เห็นนะมันเห็น แต่บางทีมันไม่ได้สัมผัสเนาะเออแล้วมันความแจ๋วคือคือมันมันบางทีมันเกิดเรื่องบางอย่างที่เราไม่ได้ตั้งใจเช่นเวลาเขากลับไปที่โรงเรียนอย่างเงี้ยเขาเรียนอะไรสักอย่างหนึ่งเขาจำได้แล้วเขาเอามาแบบ apply กับสิ่งที่เรียนที่โรงเรียน